สวัสดีทุกคนกันด้วยนะนี่ซึ่งวันนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกมทำฟาร์มนั่นเองหรือว่าใครจะเรียกว่าเกมปลูกผักก็ได้นี่ แล้วเกมนี้นะคะก็ประมาณมาได้สองสามเดือนแล้วแหละแต่ก็เพิ่งมาเล่นเนาะ นั่นแหละ เกมนี้ก็ ก็เป็นแนวเกมปลูกฟาร์มธรรมดาธรรมดาแต่มันจะมีข้อพิเศษมามากมายนั่นก็คือ มันจะมีแบบขุดแร่ ทำการบ้านบ้างนะคะ ต่อสู้ <coughs> เสียงหาเรื่องเลยนะ ต่อสู้แล้วก็ ต่อสู้เอาสมบัตินะคะแล้วก็จะมีอะไรอีกมากมายที่ ที่มีมามาเยอะมาก นายท่านฉันมีไอเดียดีๆอยู่นะ ได้โปรดช่วยเราฟื้นฟูค่ายฝึกด้วยอิฐเหล่านี้ที แล้วก็ฟื้นฟูไปเลยนั่นเองแล้วก็จะได้บ้านใหม่มาเองแล้วก็เป็นคร่าวๆของเกมนี้นั่นเอง เจ้าสัตว์ ต้องขอบคุณนายที่สุดเลยนายท่าน ค่ายฝึกถูกฟื้นฟู อย่างไวเวอร์ เราต้องการที่จะเลือกสีหลังคานายท่านมีสีที่นายท่านชอบไหม เอาอันนี้ดีกว่า เอ้เราก็จะได้มาหนึ่งเพชรแล้วนะ ค่ายฝึกนายท่านที่นี่คือค่ายฝึกสามารถจัดการชาวเมืองที่นี่ ฉันจะอธิบายเกี่ยวกับค่ายฝึกเบื้องต้นให้ฟังนะ ตรวจสอบพลังคุณลักษณะและคุณลักษณะของชาวบ้านเมืองได้ที่นี่ ชาวเมืองมีระดับสูงกว่า โอเค แล้วก็กดออกนะคะส่วน ส่วน นี่เราก็ต้องมาปลูกผักเองมันก็จะ ต้องฟังเงินเก็บตังค์ มันก็จะมีมังกรให้เราไปส่งของด้วยนะคะ แล้วก็กดเข้าท่ามาแล้วก็กด เสียงเกมคือดังมากขอลดเสียงเกมก่อนนะคะ นี่แล้วเราก็จะได้เป็น แนวแบบสวิน แล้วก็ต้องมาเอาอัศวินออกมาต่อสู้ก่อนนะ แล้วก็จะมีให้เรานะคะ ทำแบบทำเอาทำมากะ เลี้ยงไก่ เลี้ยงสัตว์นั่นเองแล้วก็ทำอาหาร ก็จะมีให้เราเรียนอาหารด้วยนั่นเองก็กดเรียนไปเลย เดี๋ยวแบบไปขายของแป๊บนึงนะคะคลังคือเจม กลางคือคลังคือเต็มไวมาก เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะอยู่นะคะ ก็เก็บไปเลยนี่ไง เก็บแค่เจ็ดสิบเนาะ โอเคค่ะปลดล็อกพื้นที่ตรงนี้ไปเลยเนาะไม่ต้องได้ เราก็จะใช้เพชรปลดล็อกพื้นที่ไปเรื่อยๆนะ ตังค์ก็หมดแล้ว <coughs> แล้วก็มาเปิดกล่องเอาสมบัติ จ้าโอเค ก็จะฝาก เกมก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นั่นแหละ <coughs> อืมขอโทษในความขาดสเลด้วยนะ ในท่านการสร้างเขตการ ค้าจะช่วยเหลือเมืองเราได้อย่างมากเลยนะ ถ้าท่านมอบเนื้อไก่กับ เหล่าคนงานสักหน่อยจะมีแรงเสร็จเร็วขึ้น โอเคโอเค ฉันไม่มีสมาธิเลยเพราะฉันหิวน้ำมาก ช่วยส่งนมให้ฉันได้ไหม มอมนมโอเค เกมคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ เป็นเกมที่สนุกนะคะแนะนำให้โหลดมาเดี๋ยวขอข้ามเนื้อเรื่องไปก่อนเลยนะเนื่องจาก ถ้าเราอ่านเนื้อเรื่องไปมากกว่านี้เราอาจจะขาดสลิดได้นะคะ สร้าง แล้วก็มันจะมีระบบตกแต่งด้วยนั่นเองนี่ ยังมีอะไรมากมายเลยนี่มันจะเป็นของตกแต่งทั้งหมดเลย พี่ในหัวที่พี่คิดไว้นะคะโซนตรงนี้นะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะเอาคอกวัวมาอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะในอนาคตเนาะแต่ตอนนี้ที่มันไม่พอ ก็เลยจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนั่นเอง ตรงนี้นะคะพี่ก็จะคิดว่าตรงนั้น ตรงนี้ที่พี่ซูมไปนะคะก็จะคิดว่าเป็นโซนร้านนะคะ ร้านผลิตอาหารทั้งหมดเลยนั่นเอง โอเค ส่วนโซนตรงนี้น่าจะเป็นโซนแบบหมู่บ้านเนาะ แล้วโซนตรงนี้พี่กล่าวไว้ว่าจะเป็นโซนปลูกผักนะคะ เอาหัวออก ไม่มีตังค์เลย จะปลูกหน่อไม้บ้างดีกว่า ต้องของค่ะ วิธีการได้เงินง่ายๆก็แค่ให้มังกรนะคะไปส่งของแค่นั้นนะ แป๊บเดียวนะคะมังกร ไปส่งอีกรอบนึงค่ะไม่ติดใจดิฉันพอ โอเคค่ะแล้วก็สร้างสวนแล้วนะ ปลูกหน่อไม้เลย ก็จะมีระบบแต่งตัวด้วยนั่นเองนะคะก็คือแบบแต่งสามารถแต่งตัวได้นะคะก็จะมีชุดฟรีให้แล้วก็ขายชุดได้ด้วยนะเพื่อเงิน เนี่ยในอนาคตเราอาจจะปลดล็อกโซนแล้วก็ตกแต่งเพิ่มนะคะถ้ามี อี พี สองเนาะ นายท่านด้านในเขตการค้าพิเศษท่านสามารถขายไอเทมได้ด้วยนะจะซื้อของให้เจ้าเมืองคนอื่นก็ทำได้เหมือนกันที่นี่ เราไปที่ร้านของท่านก่อนกันดีไหม โห นี่มันเยอะมากๆเลยนี่มีของขายหลายอย่างเลยมาหมด มีไอเทมที่จะให้ซื้อด้วย ว้าว ลงซื้อไป เรานะคะจะขายเป็นข้าวโพด หน่อไม้ ก็ นมงัว แล้วก็เลย พนักงานนะคะก็ ขายไปสองนะคะ ใครก็ได้ของ ต้องเลเวลเก้านะคะถึงจะสร้างช้างตรงนี้ได้นะคะ เอาว่าวันนี้เราจะมาเล่น เยเลเวลเก้าแล้ว ละครสัตว์ฉันเคยได้ยินว่าละครสัตว์จะมาแต่ไม่คิดว่าจะเป็นวันนี้นายท่านไปดูหน่อยกันหน่อยเถอะ ว้าวดูนั่นสินายท่าน เขาทำให้อยู่สูงขนาดนั้นได้ยังไงนะ โอ้ สูงนะ จริงจังป่ะเนี่ย ยังไงฉันก็ต้องตอบแล้วนะเอิมฉันว่าพวกเขาอาจจะต่อขึ้นไปทีละขั้นนะ โอ้ละครสัตว์ ขอข้ามเนื้อเรื่องไปก่อนนะคะก่อนที่สลีจะติดขัดมากกว่านี้ อะไร เข้าไป กดตึ๊บ ตึ๊บ อืม เล่นยังไงอะวะ มีมินิเกมให้ฉันเล่นด้วย ระเบิดนี่ห้ามเอา เออโอเคเล่นเป็นแหละระเบิดห้ามเอานะคะ เปม ระเบิดถ้ามาเอาเอาไป ยูฮู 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 ไปออกไป ออกไปแต่ขอบฟ้าเข้ามาใน สองแสง ระเบิดไม่เอานะคะ อุ้ยไม่นะกดผิด ไม่ได้มาสิบสองอันเองย่า ไม่ อะไม่นะ แล้วคอสัตว์ก็สนุกเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวขอส่งของก่อนนะ หน่อไม้นี่ก็ถ้าจะปลูกก็ปลูกได้นะคะก็แต่พี่แนะนำให้ปลูกข้าวกับข้าวโพดมากกว่านะคะ เอาเป็นว่าสำหรับเกมทำฟาร์มในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะนี่เดี๋ยววันนี้ไปแล้วบ๊ายบายนี่ก็ต้องขอโทษทุกคนกันด้วยนั่นเองที่หายไปนานเกือบสามวันเลยนั่นเองก็ต้องขอโทษด้วยนะ คือแบบว่ากำลัง <coughs> คือหน้าจอนะคะมันช็อตก็เลยแบบ ก็คือแบบก็เลยไม่ได้ลงเกมหลายวันนะคะก็เพราะว่าแบบหน้าจอมันช็อตมาก เลยแบบว่าลายตากลัวว่าลงไปแล้วคนดูแบบ จะแบบไม่ค่อยสนสนุกด้วยนะคะก็เลย ตัดสินใจที่จะไม่ลงก่อนนั่นเอง ก็วันนี้ก็น่าจะไม่ช็อตแล้วนั่นเองก็เลยมาลงกันนั่นเอง เอาละขอคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย